สวัสดีครับผมก็จะ วันนี้ผมก็จะไปที่แถวแถวไหนนะแม่
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวนะครับผม
กางเต็นท์
ก็ไปกางเต็นท์ที่นั่น ก็แบบอยากไปดูบรรยากาศบ้าง อยากไปดูแบบสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้บ้าง เพราะว่าตลอดที่ผมอยู่บ้านนะผมก็รู้สึกแบบอารมณ์แบบแปรปรวนกับเรื่องงานอย่างเงี้ยก็ ก็ทนไม่ได้อะก็แบบยังไงอะบางทีผมก็แบบคุยกับเพื่อน ก็เล่นเกมกับเพื่อนนะแบบ แบบก็ยังไงอะเหมือนชีวิตมันไม่มีอะไรทำอะตอนที่ผมแบบชวนเพื่อนเก่าผมไปเที่ยวบ้าง แต่เพื่อนเก่าก็แบบไม่ว่างอย่างเงี้ยครับผมก็แบบ ผมก็เลยแบบเอาไว้วันหลังเนาะแต่ไหนๆก็ใกล้ปีใหม่แล้วครับ แล้วก็แบบเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับคริสต์มาสหรือเกี่ยวกับปีใหม่ ให้ผู้คนผู้ชมดูนะครับผม ก็
อันดับแรกไป
แม่ลองสัมภาษณ์หน่อยว่าเราจะไปที่ไหน โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมนะครับผมที่แบบ
พ่อไอ้หนูผูกคอตาย พ่อไอ้หนูคือนายวิชา
มาเดินทางวังน้ำเขียว ประสบการณ์อีกครั้งจริงๆผมเคยมาแล้วนะครับ
แม่แม่ตายพ่ออยู่คนเดียวพาพ่อมาอยู่นี่
แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมามากครับผม โอเคนะครับ
พ่อเพิ่น